เราควรรอเขาต่อไปไหม เราควรรอการกลับมาของเขาไหม กับรักที่เรายังเฝ้ารอ รอคอย อยากให้รักนี้หวนกลับ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ นึกถึงหน้าคนที่คุณรัก ใช้ความรู้สึกณเวลานี้ที่มีให้เขา และเลือกมาหนึ่งใบนะคะว่า เราควรรอคนคนนี้ต่อไปไหม นึกถึงหน้าเขานะคะ เริ่มตั้งแต่ใบที่หนึ่ง ไพ่ใบนี้นะคะ บอกเลยว่ามีแต่คุณที่ยังรอคอย ด้วยความหวัง ด้วยความรัก ด้วยความซื่อสัตย์ ด้วยน้ำตา ความรักที่เต็มเปี่ยม หัวใจที่เต็มไปด้วยคราบน้ำตา แห่งความเสียใจ ความผิดหวัง กับการหลอกลวง การทรยศ การหักหลังในรักครั้งนี้ แต่คุณก็ยังเลือกที่จะยังรอ เลือกที่ยังหวังว่าสักวัน เขาจะนึกถึงความดีของคุณ เขาจะนึกถึงคุณบ้าง นึกถึงครอบครัวบ้าง แต่ณเวลานี้ เขาได้เดินออกไปไกลแสนไกล ไกลจนคุณมองไม่เห็น ไกลจนคุณเอื้อมไม่ถึง มันมีแต่คุณที่ยังคาดหวัง รอคอย ซึ่งคุณก็รู้อยู่เต็มอก ว่ารักครั้งนี้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปแบบสมบูรณ์แล้ว เลิกหลอกตัวเอง ว่าเขาจะกลับมา ว่าเขาต้องคิดถึงคุณสิ คิดถึงครอบครัวสิ คิดถึงลูกสิ แต่ไพ่ใบนี้มันบ่งบอกไปแล้วว่า คุณไม่ใช่ครอบครัวแล้ว คุณไม่ใช่คนที่เขาเลือก และคุณไม่ใช่คนที่เขารักอีกต่อไปแล้ว เจ็บนะ แต่อยากให้ตื่น ตื่นขึ้นมายอมรับความจริงสักที ว่าคนที่เขาไม่รัก ยังไงเขาก็ไม่รัก คนที่เขาไม่เลือก ยังไงเขาก็ไม่เลือก มันเจ็บ โคตรเจ็บ กอดตัวเองให้แน่นๆสิคะ กอดคนที่เขารักคุณที่สุด ก็คือตัวคุณ ขอบคุณเขารักเขาให้คุณค่ากับเขา อย่าเอากายของคุณจิตของคุณใจของคุณ มารอคอยคนที่เขาไม่ได้เห็น คุณค่าในตัวคุณเลย ทั้งๆที่คุณทุ่มเทซื่อสัตย์ กับเขาเพียงใด ใครมองเขาไม่ดีใครว่าเขาไม่ดี คุณปกป้องเสมอ แต่ณเวลานี้เขาไม่ได้อยู่ให้คุณปกป้อง แม้กระทั่งเขาปกป้องคุณเขาก็ไม่อยู่ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่า ค่อยๆถอยออกมา ค่อยๆเดินออกมา วันเวลาจะเยียวยาหัวใจคุณ คราบน้ำตา มันจะสมานแผล หัวใจของคุณ และเมื่อไร ที่คุณตื่น ที่คุณรักตัวเองมากพอ คุณจะดีใจมากๆเลย ที่คุณได้เดินออกจากผู้ชายเฮงซวยคนนี้ คุณมีค่ามากกว่าผู้ชายกากๆคนนี้ กลับมารักตัวเองกลับมาทำตัวเองให้สวยให้เลอค่า ให้เขาเสียดายอย่าให้เขาสมเพช ให้เขามองกลับมาแบบอุ๊ยวันนั้นทำไมสวยแบบนี้ทำไมกลับมาสวยแบบนี้กลับหันมาอีกทีดีแล้วแหละที่ทิ้งไป สภาพ กลับมารักตัวเองกลับมาสวย คุณเป็นคนสวยคุณเป็นคนมีคุณค่าแต่ณเวลาเนี้ยคุณเอาคุณค่าไปไว้ที่ รองเท้าของเขาให้เขาเหยียบให้เขาย่ำ กลับมารักตัวเอง คุณมีคู่ของคุณ คุณจะเจอรักแท้ของคุณแน่นอนขอให้ตัดใจและเดินหน้าต่อสำหรับใบที่หนึ่ง ต่อไปสำหรับใบที่สอง คุณควรรอเขาต่อไปไหมตั้งจิตดีๆใช้ความรู้สึกและนึกถึงหน้าเขา ไพ่ใบนี้คือแบบ เขาไป happy ending แล้วอ่ะเขาไปเริ่มต้นใหม่แล้วอ่ะ เขาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วอ่ะ แต่สิ่งที่ คุณได้รับมันคือ คำพูดลมๆแล้งๆของคนเห็นแก่ตัว เขาเหมือนพูดให้คุณมีความหวัง แสดงออกเหมือนให้คุณมีความหวังแต่สุดท้ายก็ไม่ได้เลือก แต่เก็บไว้เป็นตัวเลือก จะเอากลับมาเหรอ ต่อให้เขากลับมาคุณจะกลายเป็นตัวเลือกทันที คุณจะเป็นส่วนเกินทันที ไพ่ใบนี้ความรู้สึกเขาอะ มันหมดแล้ว มีแต่คุณนี่แหละ ที่ยังเพ้อพบ ที่ยังเฝ้ามอง เฝ้าส่อง รอคอย บางทีข้อความไม่มีหรอกหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาหวังเพื่อจะให้เขาโทร บางทีหน้าบ้านไม่มีเสียงอะไรหรอกแต่คิดว่าเขามาหา ยังไปแอบส่องแอบมองถึงความสุขของเขา แอบดูว่าเอ้ยเขาจะมาส่องเราบ้างไหมเขาจะมาดูเราบ้างไหมเขาจะมาถามเรากับใครบ้างไหม ทั้งที่ไม่มี คนที่มาดูอาจจะไม่ใช่เขาก็ได้อาจจะเป็นคนของเขามาส่องเราก็ได้ว่าจบหรือยัง เขาได้เลือกแล้ว และคนที่เขาเลือกไม่ใช่เรา เลิกรอ เลิกหวัง เลิกคิด เลิกทำร้ายจิตใจตัวเองสักที เลิกด้อยค่าตัวเองสักที คุณน่ะเลอค่ามากนะ คุณเป็นคนที่เทิดทูนความรักนะเป็นคนที่รักใครรักยากนะใครที่จะผ่าน safe zone คุณมาได้เนี่ยยาก แต่เมื่อไรที่คุณได้รักใครเข้าไปแล้วอ่ะ คุณเป็นสายแบบเทิดทูนความรักเหนือหัวเลยอะ อารมณ์แบบเธอไม่ต้องทำฉันทำเอง เธอไม่ต้องเจ็บฉันยอมเจ็บเอง คนแบบคุณตายแทน เพื่อคนที่คุณรักได้อะ คุณเป็นคนที่มีค่าที่ผู้ชายหรือผู้หญิงคนไหนก็ต้องการอ่ะ คุณไม่ได้ผิดอะไรเลยนะ คุณผิดแค่ว่าคุณรักผิดคน มารักคนที่มันไม่เห็นค่า มารักคนที่มันไม่มีสมอง ที่เห็นกรวดดีกว่าเพชร คุณทำให้มันกลับมาเสียดาย ไม่ใช่ทุกข์ระทมขมขื่นอยู่แบบนี้ ทำตัวไม่มีค่าไปส่องไปมองไปตามแบบนี้ กลับมาดูแลตัวเอง กลับมาสวยกลับมาให้คุณค่า กลับมาหาเพื่อนกลับมาหาสังคม เพราะตั้งแต่คุณมีเขาอะไรก็เขาอะไรก็เขาจนคุณไม่มีสังคมไม่มีเพื่อน คุณกลับมาเริ่มหาเพื่อนหาสังคมแต่งตัวรักตัวเอง อย่าปล่อยตัวเป็นอีเพิงให้เขาสงสารเวทนา เพราะคนคนนี้เขาไม่เวทนาค่ะเขาไปแล้วค่ะตอนนี้ต้องเวทนาตัวเองก่อนว่ารอเพื่ออะไร สุดท้ายเขาก็ไม่กลับมา สิ่งที่คุณต้องทำณเวลานี้ ตั้งจิตให้นิ่ง นึกถึงสิ่งที่เขาทำกับคุณมันเจ็บขนาดไหน และจะเอาคนแบบนี้กลับมาเหยียบย่ำหัวใจตัวเองอีกเหรอ ให้เขามาหลอกซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกเหรอ มีคุณค่าแค่นั้นเหรอ ถามตัวเองนะคะ พ่อแม่เลี้ยงมาขนาดนี้ เรียนหนังสือทำงานมาขนาดนี้ แต่มาให้ผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้มาด้อยค่าตัวคุณ ทั้งที่คุณอยู่ข้างนอกคุณเลอค่าทุกคนเห็นค่าทุกคนคุณสวยคุณเก่ง แต่คุณกลับเป็นหมาน้อยของผู้ชายที่มันไม่เห็นค่าคุณอะ กลับมาเป็นตัวเองกลับมาเข้มแข็งกลับมาเป็นนางพญาหงส์ของคุณเหมือนเดิม คุณผ่านไปได้แน่เพียงแต่แค่ตอนนี้มันโคตรเจ็บ ก็เจ็บให้มันสุดร้องให้พอร้องจนมันไม่มีน้ำตาเมื่อนั้นล่ะค่ะ คุณจะเดินสะบัดบ๊อบ โดยไม่หันหลังกลับไปหาเขาอีกเลยสำหรับใบที่2ค่ะ ตอบสำหรับใบที่3คุณควรรอเขาต่อไปไหม ตั้งจิตและนึกถึงหน้าเขาและใช้ความรู้สึกนะคะ ไพ่ใบนี้เอาจริงนะคุณกับเขาไปไหนกันไม่รอดอะ เดี๋ยวผุบเดี๋ยวโผล่เดี๋ยวรักเดี๋ยวหาย มันเป็นเหมือนคู่เวรคู่กรรมคู่บุญคู่บารมีอะ นึกออกปะ พอห่างกันเดี๋ยวก็มีเหตุที่ต้องมาเจอเดี๋ยวต้องมาพบต้องมาดี คุณพยายามตัดใจไม่รู้กี่รอบ หรือพยายามที่จะมองคนอื่น ไพ่ใบนี้เอาเลยนะคุณไปกันไม่พ้นค่ะ มันเป็นคู่เวรคู่กรรมที่ยังต้องชดใช้กันอยู่ ถามพออยู่กันเราก็ไม่ชอบในสิ่งที่เขาทำบางอย่างที่แบบไม่รู้จักโตไม่รู้จักคิดถึงอนาคตหรืออะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกแบบ อยากหยุมหัวแต่สุดท้ายพอเจอหน้าก็อ่อนละทวย อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบเนี้ยต่อให้ทะเลาะกันเพียงใดสุดท้ายเดี๋ยวมันก็ต้องมีเหตุที่ต้องมาดีกันบางครั้งไม่ได้อยากดีแต่มันมีเหตุที่ต้องดีกัน นะคะ บอกเลยว่าคนคนนี้ไปไหนไม่รอด เอาจริงๆนะด้วยนิสัยเขาฟอร์มจัดขนาดเนี้ย นะคะ ทำดูดีหรูหราแต่ข้างในกลวง นะคะเลยมองว่าเขาไปไหนไม่รอดหรอก ยังไงก็ต้องกลับมาหาคุณเพราะ ไม่มีใครเป็นสายอึดสายทนเท่าคุณ เป็นทั้งแม่เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งเมีย เป็นทั้งคู่ซ้อมเป็นทุกอย่างสากกะเบือยันเรือรบ เพราะเขาก็รู้ว่าไม่มีใครทนเขาได้เท่าคุณและเขาก็รู้ว่าไม่มีใครรักเขาและให้อภัยเขาได้เท่าคุณ บอกเลยว่า ยังต้องวนเวียนเวียนวนกันอยู่แบบนี้ เป็นคู่บุญคู่บารมีคู่บุญคู่บาปกันอยู่แบบนี้นะคะสำหรับใบที่3ค่ะสวัสดีค่ะ